วัดสองพี่น้อง ตั้งอยู่ที่ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท โดยตั้งอยู่บริเวณเกือบกึ่งกลางเมืองโบราณสรรคบุรี หรือเมืองแพรกศรีราชา ซึ่งเป็นเมืองที่ปรากฏชื่ออยู่ในศิลาจารึกหลักที่ 1 ของพ่อขุนรามคำแหง เรียกว่าเมืองแพรก คำว่าแพรกในภาษาเขมรแปลว่าทางแยก สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศของเมืองแพรกที่ตั้งอยู่สองฝั่งแม่น้ำน้อย เป็นเมืองอกแตกที่มีแม่น้ำไหลผ่ากลางเมือง และมีคลองควายตัดเป็นสี่แยก เดิมวัดสองพี่น้องเป็นวัดร้าง ต่อมามีประชาชนร่วมใจกันบูรณปฏิสังขรณ์และนิมนต์พระสงฆ์เข้ามาจำพรรษา ภายหลังกระทรวงศึกษาธิการจึงได้ประกาศยกสภาพวัดร้างให้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน 2528 วัดสองพี่น้องมีพระปรางเป็นประธานของวัด มีฐานเพรียวสูงเกือบครึ่งหนึ่งขององค์ปราง มีคูหาทางเข้าด้านทิศตะวันออก ส่วนอีก 3 ด้านที่เหลือเป็นซุ้มจระนำประดับพระพุทธรูปปูนปั้น ปัจจุบันเหลือเพียงพระพุทธรูปในซุ้มจระนำด้านทิศตะวันตก พระพุทธรูปมีพระพักตร์รูปสี่เหลี่ยมแบบพระพุทธรูปอู่ทอง การครองจีวรมีชายสังฆาติเป็นแผ่นใหญ่ปลายแยกเป็นเขี้ยวตะขาบ มีแถบรัดประคตคาดร่อมบั้นพระองค์ ทับแถบหน้านางยาวลงมาในแนวดิ่ง เป็นลักษณะพระพุทธรูปศิลปะอู่ทองรุ่นที่ 2 ซึ่งได้รับอิทธิพลจากพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยแล้ว สามารถกำหนดอายุพระพุทธรูปปูนปั้นได้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 จากภาพถ่ายเก่าของซุ้มจระนำด้านทิศใต้ พบว่าเคยมีพระพุทธรูปลีลาปูนปั้นประดับอยู่ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะสุโขทัย เรือนธาตุยังมีปูนปั้นลายกรวยเชิงและเฟื่องอุบะ เทียบเคียงได้กับเจดีย์ประจำมุมของปราสาทยอดวัดพระราม ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนยอดปรางสูงเพรียว ประกอบด้วยชั้นซ้อน 5-6 ชั้น กำหนดรูปแบบศิลปกรรมองค์ปรางอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 20 จัดอยู่ในสมัยอยุธยาตอนต้น ปีพุทธศักราช 2554 สำนักศิลปากรที่ 4 ลพบุรี ได้ดำเนินโครงการบูรณะวัดสองพี่น้องแห่งนี้ ทำให้เห็นว่าปรางประธานตั้งอยู่กึ่งกลางบนฐานไพที ล้อมรอบด้วยเจดีย์ 13 องค์ ซึ่งเหลือเพียงส่วนฐาน อาคารเหล่านี้มีระเบียงคดล้อมรอบ ด้านหน้าพระปรางด้านทิศตะวันออกมีแนวอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีส่วนท้ายอาคารยื่นล้ำเข้ามาในแนวระเบียงคด อาคารเหลือเพียงส่วนฐาน แต่สันนิษฐานว่าเป็นวิหารที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น ด้านนอกแนวระเบียงคดมีซากเจดีย์ 5 องค์ พระเจดีย์แปดเหลี่ยมฐานสูงทรงปราสาทยอด ส่วนเรือนธาตุมีซุ้มจระนำประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น เจดีย์รูปแบบนี้มักพบในกลุ่มเจดีย์ที่เมืองสุพรรณบุรี อยุธยา และลพบุรี กล่าวโดยสรุปวัดสองพี่น้องมีปรางประธานและแผนผังแบบอยุธยาตอนต้นซึ่งรับรูปแบบมาจากปรางในเมืองลพบุรีและปรางในกรุงศรีอยุธยาสามารถกำหนดอายุศิลปกรรมวัดสองพี่น้องได้ราวกลางพุทธศตวรรษที่ 20 ซึ่งสอดคล้องกับประวัติศาสตร์เมืองสรรคบุรีที่เคยเป็นเมืองลูกหลวงในสมัยอยุธยาตอนต้นมีเจ้ายี่พระยาเป็นผู้ครองเมืองแพรกแห่งนี้ทำให้ยุคสมัยนี้เกิดการสร้างวัดวาอารามหลายแห่งรวมทั้งวัดสองพี่น้องด้วย